อ่านแถลงการนะครับจาก เราใช้ชื่อในนามของลูกบ้านโป่งไม่อินเผด็จการนะครับเราเดินเท้าก็คงทราบกันแล้วนะครับว่าเราเดินเท้ามาจาก อำเภอบ้านโป่งที่หอนาฬิกานะครับเริ่มตั้งแต่ตอน เช้านะครับประมาณ6 โมงนะ6 นาฬิกาของเมื่อวานนะครับ แล้วถึงที่นี่ก็ ค่ำๆประมาณกี่โมงจำไม่ได้นะฮะดึกแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตอ่านนะครับแถลงการนะฝากไปถึง คณะรัฐบาลแล้วก็ผู้นำรัฐบาลนะครับ แถลงการ <coughs> ความเหนื่อยยากที่เราได้พิสูจน์กันวานนี้คือเมื่อวานนะครับเดินเท้าจากตัวเมืองถึงบ้านโป่ง ระยะทางกว่า100 กิโล เข้าสู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ทำเนียบรัฐบาล มันเกิดจากความอัดอั้นของประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกเรา แน่นอนว่าทุกท่านย่อมคิดเห็นอย่างเดียวกัน โดยดูได้จากแรงสนับสนุนของทีมงานจากกรุงเทพ และผู้ที่เข้ามาสมทบ อีกหลายท่านระหว่างทาง พวกเรา ทนไม่ได้กับการบริหารประเทศของรัฐบาล พวกท่านไม่มีแม้แต่ความชอบธรรม ในการบริหารประเทศ ยังไม่ต้องพูดถึงที่มาของอำนาจด้วยว่ามันมาได้อย่างไร ช่อฉนอย่างไร พวกเราไม่แม้แต่จะสามารถเรียกผู้นำประเทศคนปัจจุบัน ว่านายกรัฐมนตรีได้ด้วยซ้ำ ให้เรียกว่ายามยังให้เกียรติมากเกินไป เพราะมันไม่มียามที่ไหน ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง พวกเรา ไม่ยอมรับการใช้กฎหมาย หมิ่นมาตรา 112 ในการปิดปากผู้คนด้วยคดีอาญา เพื่อเป็นเครื่องมือในการคงไว้ซึ่งอำนาจของตัวเอง สรุปด้วยคำจำกัดความง่ายๆว่าวันนี้ พวกเรา มาไล่ประยุทธ์ ในความหมายว่า กูไม่ทนมึงแล้วไอ้ลุง จากลูกบ้านโป่งไม่อินเผด็จการ วันที่ 25 มกราคม 2564 ณ ใต้ต้นมะขาม ข้างทำเนียบรัฐบาล ขอบคุณครับ เชิญครับ
ตั้งใจจะมายาวมานานนะครับ แล้วมีเครือข่ายแนวร่วมองค์กรนักศึกษาไม่ทำกันมาแล้วครับ
ครับเขามาเยี่ยมครับเขามาเยี่ยมอยู่ตลอดทางก็มีการ ให้กำลังใจนะครับมีการให้กำลังใจ
เอาลงเลยครับ
นะครับ แล้วก็ถามว่าเราจะมาไอกิจกรรมที่เราทำเนี่ยเราแสดงความตั้งใจว่า เราเดินมาเราตั้งใจเดินมาจริงๆ นะครับด้วยความที่ว่าอยากให้เห็นถึง ถึงความตั้งใจที่อยากแสดงออกนะครับไม่ใช่แค่
ความอัดอั้นนะ
มันเป็นความอันตรงนี้อาจจะเป็น ส่วนหนึ่งที่คิดว่าจะจุดประกายให้กับหลายๆที่นะครับนะได้ ออกแคมเปญ นะเพื่อให้ รัฐบาลนะครับได้เกิดความละอาย นะตระหนักรู้นะครับ นะคุณจะลาออกไปคุณจะทำอะไรทำ นะครับประมาณนี้นะฮะถามว่าอยู่นานไหมก็ เราเดินสำเร็จแล้ว
บรรลุจุดประสงค์เนาะ
เราบรรลุแล้ว
นะ
นะแล้ววันนี้เดี๋ยวตัวแทน
ได้มวลชน
รัฐบาลก็จะมารับไอ้บัญญัติของเราเนี่ย แล้วเราจะยื่นให้เขานะครับ
ก็คือยื่นทางอันนี้เหรอครับ
อันนี้แหละครับ
นี่นะมัน
อันนี้ก็ให้เกียรติมากเกินไปแล้วครับ
ไม่ผิดบาปอะไร
อืม
หรูแล้วหรูแล้ว
แล้วหลังจากนี้เราจะไปสมทบกับกลุ่มเบียร์คราฟคราฟเบียร์แล้วก็ของที่หน้ารัฐสภา
ครับผม อ๋อใช่ใช่ใช่แน่นอนแน่นอน
เราไปทุกม็อบอยู่แล้วครับ
คือเราเป็นกลุ่มที่ เราก็จัดม็อบที่ บ้านโป่งด้วยนะครับ แล้วเราก็ เข้ามาเป็นมวลชนให้กับ
เคลื่อนไหวม็อบใหญ่ด้วย
ม็อบใหญ่เขาด้วยนะครับผม
ครับ
ครับคือหลังยื่นเสร็จก็เราก็แยกย้ายใช่ไหม
ก็
ก็ต้องดูว่ามีกิจกรรมอะไรต่อก็น่าจะผสมทบกันนะครับ
ก็ ใช่ เดี๋ยวบ่ายเราจะไปรวมกับทางนู้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็พักผ่อนก่อนอะไรก่อน พูดคุยกันก็คงจะรอ ผู้ที่เขามาให้กำลังใจหลายๆคนก็อยากจะมาแล้วก็ถ้าเราไปก็เดี๋ยวเขาไม่เจอเรา
แล้วตั้งแต่ช่วงเช้าที่เจ้าหน้าที่ได้มาพูดคุยอะไรบ้างไหมครับ
อะไรนะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้มาพูดคุยอะไรบ้างไหม
อ๋อต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับนอกจาก เรื่องของ กาดนะครับ กาดม็อบใหญ่ที่เขา ดูแลเราตั้งแต่เริ่มต้นนะครับต้องขอขอบคุณไว้ในณโอกาสนี้ด้วยส่วนเจ้าหน้าที่ก็เช่นกันนะครับนะเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะน้องทหารนะครับก็ไม่ตัดไฟเรา
ครับ
นะพูดคุยกันง่ายอยู่นะครับ ให้ความ ดูแลเรื่องความปลอดภัย นะครับเพราะว่าก็คงเดามันได้ไม่ยากนะเพราะไอ้การที่เรามาเนี่ย มัน เราก็เอาใจมาจริงๆ
ครับ
นะเราเดินมาอย่างเงี้ยเขาคงไม่ผมไม่คิดว่าเขาจะมาล้อมจับหรือว่า มาจับกุมหรือว่า ใช้กฎหมายที่มันอยุติธรรม มันจะคงจะทำให้เขาดูไม่ดูแย่ไปด้วย
ครับ
คิดว่าอย่างนั้น
พยายามทำทุกอย่างให้อยู่ในภายใต้กฎหมายไม่ให้มันดูรุนแรงเกินไปเพราะเราก็เดินมาอย่างสันติ 4-5 คน
ครับ
ก็ไม่ได้ยกประโยคกันมาเพื่อก่อการร้ายอะไร
นะครับ
ก็อยากให้มองว่ามันเป็นการมาเรียกร้องมากกว่าการมาโจมตีหรือการมาใส่ร้ายเรามาขอร้องกันดี
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ไม่ได้ขอร้องฮะ
ๆเราร้ายเลย
มา ไล่มาไล่
เรามาไล่ครับไม่ได้
<laughs> ในเมื่ออยู่ไม่มีอะไรดีขึ้นออกซะดีกว่า
มาไล่นะ อ่ะ อ่ะไป
ให้คนที่เขามีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานตรงนี้จะเหมาะสมกว่า
ครับผม